สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามารับชมชายเรื่อยเปื่อยอยู่นะครับ วันนี้มาทำงานตามปกตินะครับ ตอนนี้อยู่บนรถล้อนะครับ เรามาเอาแบ็คโฮนะครับผม มาขุดลอกล้ำเหมืองนะครับ ซึ่ง รกมากนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับน้ำท่วมหลายพื้นที่นะครับผม ก็ ต้องเปิดทางน้ำนะครับ เตรียมรับมือนะครับกับน้ำ น้ำฝนที่จะมานะครับผม อาจจะมาหรือบ่มาอันนี้ก็บ่ฮู้นะครับ แต่ต้องเตรียมรับสถานการณ์ไว้ก่อนนะครับผม หลายๆพื้นที่ก็น้ำท่วมนะครับหลายจังหวัดนะครับก็เป็นห่วงกันนะครับผม ก็น้ำใจคนไทยเขาก็ หลั่งไหลไปช่วยกันเยอะแยะนะครับ หลายๆพื้นที่ก็ เอาสิ่งของไปบริจาคไปช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยนะครับผม ตอนนี้ก็ปล่อยแบ็คโฮ ตักขึ้นมากองก่อนนะครับเดี๋ยว ใช้ปืนก็จะเอารถดำนะครับ เข้าไป ตักเอาไปทิ้งนะครับผมกับ เศษวัชพืชแล้วนี่นะครับ อ่าเศษกิ่งไม้เศษวัชพืชเยอะแยะเลยนะครับ โอ้เต่า โอ้ เต่านะครับ เดี๋ยวครับจะเอาไปปล่อยนะครับผม ปล่อยให้มันลงน้ำนะครับ ลงน้ำด้านนี้นะครับผม คือไม่บนถนนหัวรถทับเขานะครับ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเดินลงไปเองนะครับผม อ่า เอาไปปล่อยนะครับ ป่าตองครับผม ในการทำงานนะครับผม ก็จะมีป่านะครับ มีป่า มีเตา มีปูนะครับ ติดติดขึ้นมานะครับ แต่เขาก็เอาไปกินนะครับ มันตัวน้อยนะครับเนาะ ส่วนเตาก็ปล่อยไป ป่าตัวน้อยเขาก็ปล่อยไป แต่ถ้าเป็นปลาช่อนตัวใหญ่ๆนี่ใช้เรือเปยเก็บนะครับ <laughs> จะเอาไปทำกินนะครับผม แต่น้ำเยอะขนาดนี้ก็คงจะได้ตัวมันยากนะครับ มันเหมือนตอนหน้าหน้าแล้งน้ำแห้งนะครับเนาะตอนนี้ก็จะตักไปทิ้งนะครับ ตักใส่รถไปทิ้งนะครับผม วันนี้คงไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าทำงานค่อนข้างลำบากนะครับผม ติดถนนนะครับ รถกับผ่านไปผ่านมาตลอด ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม เดี๋ยวชายเปยก็จะเอาเศษวัชพืชเนี่ยไปทิ้งนะครับ ยังไงขอกราบลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เจอกันครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ